สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
หนุ่ม กรรชัย โพสต์ประกาศกลางไอจีขอสั่งลูกสาวน้องมายูยุติการใส่ชุดเจ้าหญิงอย่างเด็ดขาด เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักคนที่มากความสามารถ อย่างหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย ซึ่งเป็นนักแสดงและพิธีกรชาวไทย ซึ่งหนุ่มกรรชัยนั้นก็ได้แต่งงานกับสาวเมย์เฟื่องอารมณ์ และได้มีลูกสาวที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคน คือเด็กหญิงภูรดากำเนิดพลอย หรือว่าน้องมายูนั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งในช่วงนี้นั้นหากใครได้ติดตามความน่ารักของน้องมายูจากอินสตาแกรมสาวเมย์จะทราบว่าน้องมายูนั้นชื่นชอบการแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงสุดๆ เรียกได้ว่าแทบจะใส่ชุดเจ้าหญิงทุกวันเลยก็ว่าได้ ซึ่งล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาโพสต์ประกาศกลางไอจีขอสั่งลูกสาวน้องมายู ยุติการใส่ชุดเจ้าหญิงอย่างเด็ดขาด โดยหนุ่มกรรชัยนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า บอกนางให้ยุติชุดเจ้าหญิงดิสนีย์แล้วแต่งตัวดูบ่อยๆหน่อยมันก็ออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งต้องบอกเลยแหละค่ะ ว่าน้องมายูนั้นไม่ว่าจะแต่งในลุคไหนก็น่ารักน่าชัง สมกับเป็นลูกสาวของแม่เมย์จริงๆล่ะค่ะ